สวัสดีค่ะ หมอชื่อหมอ Nada ประภัยนะคะ เป็นกุมารแพทย์เฉพาะทางสาขาทารกแรกเกิดและปริกำเนิดค่ะ วันนี้หมอจะมาสอนวิธีการช่วยเหลือเบื้องต้น ในกรณีที่พบว่าลูกของเราสำลักสิ่งแปลกปลอมลงไปในหลอดลมค่ะ ในกรณีสำลักสิ่งแปลกปลอมลงไปในหลอดลมนะคะ เราจะแยกเด็กเป็นสองกลุ่มอายุ ก็คือเด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปี และเด็กอายุมากกว่าหนึ่งปีค่ะ ในกรณีที่เด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปีนะคะ เราจะใช้วิธี ช่วยเหลือโดยการกดที่บริเวณหน้าอก สลับกับการตบที่บริเวณหลังของลูกนะคะ แต่ในกรณีที่เด็กอายุมากกว่าหนึ่งปี เราจะใช้วิธีการกดไปบริเวณช่องท้องของลูกเพื่อให้สิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาค่ะ เราเริ่มกันที่เด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปีก่อนเลยนะคะ ในกรณีที่เด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปี ตำแหน่งที่เราจะกดบริเวณหน้าอกของลูกนะคะ ก็คือบริเวณใต้ราวนมของลูกนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นบริเวณราวนมของลูก ตำแหน่งที่เราจะกดจะต่ำลงมานะคะ แต่ว่าไม่ไปกดตรงบริเวณตรงลิ้นปี่ของลูกโดยตรงนะคะ จะกดบริเวณหน้าอกส่วนกลางของลูกค่ะ นะคะ แล้วก็สลับกับการตบบริเวณหลัง ซึ่งการตบบริเวณหลัง เราจะตบตรงกึ่งกลางระหว่างสะบักสองข้างค่ะ นะคะ เวลาลูกมีสิ่งแปลกปลอมสำลักเข้าไปในหลอดลม เราจะสังเกตเห็นว่าเด็กเนี่ยจะหน้าเขียว แล้วก็ไม่มีเสียงออกมาจากในลำคอนะคะ วิธีการช่วยเหลือตอนแรกก็คือการกดที่บริเวณหน้าอกค่ะ เราจะใช้นิ้วสองนิ้วของเรานะคะ กดไปตำแหน่งที่หมอบอกสักครู่นะคะ โดยกดเป็นจังหวะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้านะคะ หลังจากกดเสร็จแล้วอย่าลืมสังเกตบริเวณในช่องปากของลูกค่ะ ว่ามีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่มีเราจะจับลูกหันหลังนะคะ ศีรษะต่ำจากพื้น อาจจะประคองตรงแก้มหรือตรงคางของลูกนะคะ แล้วก็จับลูกศีรษะต่ำลงกว่าลำตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วใช้บริเวณฝ่ามือตรงอุ้งมือนะคะ กดกระแทกบริเวณบริเวณที่ที่หมอบอกเมื่อกี้ก็คือบริเวณระหว่างสะบักสองข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ พลิกหน้าลูกกลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็สังเกตอีกครั้งว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่า อีกหนึ่งอย่างที่ต้องสังเกตนะคะ ก็คือต้องสังเกตด้วยค่ะว่าลูกยังหายใจอยู่ด้วยไหมนะคะ ถ้าลูกยังหายใจอยู่ เราสามารถทำ ขั้นตอนซ้ำเหมือนเดิมอีกครั้งได้เลยค่ะ ก็คือกดบริเวณหน้าอกก่อนนะคะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าค่ะ ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมออกมา คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะคีบออกมา หรือช่วยจับออกมานะคะ ถ้ายังไม่ออกเราสลับทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือตบบริเวณด้านหลังนะคะ อีกห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ แล้วก็ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาก็ช่วยเหลือเอาออกมาค่ะ แต่ในกรณีตรงกันข้ามนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกของเราเกิดสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือลูกไม่หายใจ เราจะทำวิธีการช่วยเหลือโดยการกดหน้าอกสลับกับการเป่าปากค่ะ ในกรณีที่เราอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีคุณพ่ออยู่ด้วยนะคะ เบื้องต้นอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากข้างๆบ้าน หรือว่าอย่าลืมนะคะ โทรเบอร์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ก่อนค่ะ เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เพื่อให้มาช่วยเหลือที่บ้านนะคะ แล้วเราก็จะกดหน้าอกลูกระหว่างที่เรารอให้มีคนมาช่วยเหลือค่ะ ในกรณีที่เราอยู่คนเดียวนะคะ เราจะทำวิธีการกดหน้าอกสลับกับการเป่าปากนะคะ โดยกดหน้าอกทั้งหมด สามสิบ ครั้ง แล้วก็สลับมาเป่าปากลูก สอง ครั้งนะคะ ก็คือกดตรงตำแหน่งเดียวกันนะคะ ก็คือตำแหน่งใต้ราวนม แล้วก็ตรงกึ่งกลางของหน้าอกของลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับจนถึง สามสิบ ครั้งค่ะ แล้วก็สลับมาเป่าปากลูก สอง ครั้งนะคะ ทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่มีคนช่วยเหลือ เช่นมีคุณพ่ออยู่ด้วย หรือมีญาติๆอยู่ด้วยอีกหนึ่งท่าน เราจะทำการกดหน้าอก สิบห้า ครั้งค่ะ แล้วก็สลับกับให้มีคนมาช่วยเป่าปาก สอง ครั้งนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนในกรณีของเด็กโตเมื่อมีการสำลักสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในหลอดลมนะคะ วิธีการช่วยเหลือก็คือวิธีการกดตรงบริเวณท้องของลูกค่ะ โดยตำแหน่งที่เราจะกดนะคะ ก็คือใต้ต่อลิ้นปี่ แล้วก็เหนือต่อสะดือของลูกค่ะ ตรงบริเวณกึ่งกลางของลิ้นปี่และสะดือนั่นเองนะคะ โดยวิธีการกดเนี่ย เราจะใช้อุ้งมือนะคะ วางไปตรงบริเวณกึ่งกลางที่หมอบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็กดเป็นจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ กดแบบนี้นะคะ ห้า ครั้ง แล้วก็สลับกับการมาเช็คสิ่งแปลกปลอมนะคะ ว่ามีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาในปากลูกหรือเปล่านะคะ ถ้ากรณีมีสิ่งแปลกปลอมเราก็เอาออก แต่ถ้ายังไม่มีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมานะคะ เราก็ทำขั้นตอนเดิมซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็คือกดไปตรงบริเวณกึ่งกลางตรงลิ้นปี่แล้วก็สะดือนะคะ อีกมือหนึ่งก็ประคองไว้นะคะ หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า ทำแบบนี้ซ้ำ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเช็คทุกครั้งว่าหลังจากที่เราช่วยเหลือเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาเนี่ย เกิดสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอุดกั้นหลอดลมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ลูกยังหายใจดีอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าลูกไม่หายใจก็ต้องทำการช่วยเหลือโดยการกดหน้าอกสลับกับการเป่าปากค่ะ แล้วก็อย่าลืมขอความช่วยเหลือจากบุคลากรทางการแพทย์ โทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ทุกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ